หลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือ HIDA โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จัดบรรยายพิเศษให้กับผู้เข้าอบรมหลักสูตร HIDA รุ่นที่ ห้า ที่โรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์กรุงเทพเริ่มต้นด้วยกิจกรรม Happy Life วิชาขับร้อง โดยอาจารย์อวัสดากานต์ ภูมี อาจารย์ประจำสาขาวิชาดนตรี คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มาถ่ายทอดเทคนิคการหายใจ การออกเสียงเพื่อการขับร้อง ซึ่งเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบหัวใจและหลอดเลือด และช่วยให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยลดความเครียด ลดความวิตกกังวล ช่วยเพิ่มความรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากนายชวน หลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรี อดีตประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร บรรยายพิเศษในหัวข้อ ชวนดูแลสุขภาพกายและใจให้สมดุลกับชวน หลีกภัย นายชวนกล่าวว่าการรักษาโรคที่ดีที่สุดคือการป้องกัน ซึ่งสามารถเริ่มต้นได้ในชีวิตประจำวัน เช่นเลือกรับประทานอาหารที่ดี เลี่ยงอาหารรสหวานจัดเค็มจัดออกกำลังกายและพักผ่อนอย่างเพียงพอ ดังนั้นการได้รับความรู้เรื่องโภชนาการที่ถูกต้อง จึงเป็นสิ่งสำคัญขั้นพื้นฐาน ที่จะช่วยป้องกันความเสี่ยงเกิดโรคเรื้อรังในอนาคต นอกจากนี้สุขภาพใจที่ดีก็เป็นสิ่งสำคัญ การบริหารสุขภาพใจที่ดีคือการรู้หน้าที่และความรับผิดชอบ จะช่วยส่งผลต่อสุขภาพจิตในเชิงบวก เพราะการเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเองและทำอย่างเต็มที่ จะช่วยสร้างความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย และมีคุณค่าในตนเอง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของสุขภาพจิตที่ดี เมื่อสุขภาพกายดี สุขภาพใจดี ก็จะช่วยให้ชีวิตมีความสมดุล และในช่วงท้าย รองศาสตราจารย์นายแพทย์พินิจกุลวณิช ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย ได้ขึ้นบรรยายพิเศษหัวข้อ ศิลปะในการดำรงชีวิตและการสร้างเสริมสุขภาพ โดยเจาะลึกการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลโรค และแบ่งปันเทคนิคการใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจในตนเองและผู้อื่น เพื่อให้สามารถปรับตัวและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขสำหรับหลักสูตร HIDA รุ่นที่ ห้า มีดรสมชายอัศวเสรณีเป็นประธานหลักสูตร และพลอากาศตรีหญิงดรพัชรีพิพิธสุขสันต์เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร ที่มีการบูรณาการศาสตร์การแพทย์หกศาสตร์ ได้แก่การแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน ดุลยภาพบำบัด โฮมิโอพาธี และศาสตร์แห่งความสุขเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้บริหารระดับสูงของภาครัฐและเอกชน ให้มีความรู้และทักษะในการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ รวมทั้งนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมของศาสตร์สุขภาพ ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งกับตนเองและสามารถนำไปช่วยเหลือสังคมได้